สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะเดี๋ยว ผมมีความรู้สึกว่า เราจะต้อง เดินเก็บขวดใน FC เดี๋ยวดูก่อนเห็นมีขวดอยู่แถวๆนี้อยู่ เดี๋ยวเราจะต้องทำความสะอาดด้วยการเดินเก็บขวดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เมื่อกี้เห็นอยู่นะขวด 2-3 ขวดอยู่แถวนี้โอ้ยายโจ้เก็บไปหมดแล้วนะ FC อ่ะสรุปผมไม่ได้ทำความสะอาดเลยวันนี้เพราะว่ามาสายนะ วันนี้รู้สึกว่าจะมีงานที่ผมจะต้องไป เคลียร์ให้มันเสร็จนะ FC ทุกท่านนะ ก็คือ ไป ซื้อข้าวสารนะฮะ ไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งใน FC ข้าวสารหมดนะครับ แล้วก็จะไปธนาคารนะ FC เนื่องจากโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองแล้วไม่เข้านะฮะพี่น้องหายไปไหนหมดไม่รู้ นะครับโอนชื่อก็ถูกอะไรก็ถูกแต่เงินในบัญชีไม่เห็นแม้แต่บาทเดียวนะพี่น้องเลย ก็เลยงงนะ ก็เลยวันนี้ว่าจะไปเข้าไปที่ธนาคารซะหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไปเช็คเงินที่ธนาคารก่อน อู้ เจอลุงพันธ์ไทยบ้านนอกนะ
ครับ
FC ทุกท่านนะ
ครับผม ลุงพันธุ์นอกเด้อนี่นะ
โอ้
เป็นไงนายสบายดี เป็นคนคลองมาแล้วบอก โอ้ย
ทดสอบรถ ไปไหน อันวังเยี่ยมเนี่ยมันไปไกลอยู่บ่
ฮะ
วังเยี่ยมเนี่ยมันไปไกลอยู่บ่
โยกับคันจะไปไกลก็โค้งไปทางพุ่นเหรอโค้งไปทางพุ่น
ไม่ เขาจะไปถึกอยู่บ่ล่ะฮะ
แต่ถ้าอยากไปใกล้ก็ไปทางนี้
ไปทางไหน
ไปนี่ไปฮอดสี่แยกกุลคำเลี้ยวซ้าย
ไปฮอดสี่แยกกุลคำ
เลี้ยวซ้าย เมียน
เลี้ยวซ้ายไปทางเมืองเฮือนเฮาน่ะ
กระทั่งไปฮอดแยกหนองแวง ฮอดแยกหนองแวงปั๊บ มันก็สิเป็นสามแยกเนาะ เขาก็สิเลี้ยวขวาแม่นบ่
เลี้ยวขวาบ่
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาปึ๊บเลี้ยวขวาไปเส้นวานอน แล้วก็มันก็จะมีแยกซ้าย มองแยกกันละประมาณระหว่าง50 เมตรนี่นะ ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
โอ้
ตรงไปตรงไปตรงไปตรงตรงไปพุ่นละ
ท่าทางเหมือนจะจำไม่ได้นะพี่น้องเอ้ย พอดีว่าผมมีธุระที่จะต้องไปทำก่อนอยากจะไปดำนาแต่ว่า
อ๋อ
มีธุระที่ต้องไปทำช่วงเช้าก่อน
ครับ
แล้วว่าจะตามไปทีหลัง
<coughs> เขากลับไปธุระก่อน
สักประมาณสัก 10 โมง
ครับผม
มันสิไปบ่ถือกันแล้ว
<coughs> อ้าว มีหมองใดในโลกใบนี้ที่นายโพธิไปไม่ถูก
มันก็มีเบิดแล้วขนาดว่านี่ก็ยังหลงแล้วหลงอีก
ไม่มีเป็นไปไม่ได้ อย่างเก่งมันก็หลง
เฮา ปัก GPS ได้บ่ วังเยี่ยมแล้วเจ้าไปรับข่อยอยู่ไสฮะ
ก็ ถ้าแบบนั้นก็เอาแบบนี้
เอาแบบนี้แบบไหน
ก็เอาแบบนั้นล่ะ ตรงไปนี่คือว่านี่ฮอดสี่แยกกุดเรือคำเลี้ยวซ้ายปื๊ดไปฮอดแยกหนองแวงปั๊บเลี้ยวขวา
เลี้ยวเข้า
ซ้าย
เลี้ยวเข้าแยกหนองแวงก่อน มันจำบ่ได้แล้วล่ะ มันได้แค่หนองแวงอ่ะล่ะ
หนองแวงแล้วก็เลี้ยวขวาเมือเส้นวานอน เลี้ยวขวาไปประมาณ 50 เมตร มันสิมีทางแยก
เลี้ยวซ้าย
เราเลี้ยวซ้ายไปเลย
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย โอ้ย จำบ่ได้ดอกเจ้าเอ้ย
โอ้ บ่ต้องจำ ตรงไปอย่างเดียว
มันจะ
เขาก็จะเขียนป้ายว่า บ่อจุดวังเยี่ยม
บ่
มันจะมีอยู่
เอ้ย
ตำไปเลยปู้น แล้วก็ฮอดแยกวังเยี่ยมแล้วก็ไปฮอดโรงเรียนเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตรงไปเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงไปเลี้ยวขวา เข้าป่า เข้าป่าแล้วก็โค้งไปตามป่าข้ามสะพาน แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา
โอ้ แจ๋ว ผมจำได้แล้วอ่ะ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย บอกทางละเอียดยิบ
โอ้ย อย่าบอกใคร
นี่ มันต้องมาถูกแน่นอน เออ
อย่างเก่งก็หมดมื้อหมดเว็นนะ
หมดมื้อแท้ๆ เจ้าเอาแบบนี้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานั่นไง
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมจะมาปรึกษาทางคนถูก ถูกคน
แต่ถ้าจะปัก GPS คือเพิ่นว่าเนาะ
ปักไป ไปที่ไส
ABS ไว้เลย
ปักว่าจังไหน อันโรงเรียนวังเยี่ยมบ่
โอ้ มันฮอดวังเยี่ยมกับ มันยังบ่ฮู้จักอีกละว่าไปจังใดมาจังใดนะ เดี๋ยวสิเขียนเป็นลายแทงให้
เขียนเป็นแผนที่
เออ
บ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ย ดำนามื้อนี้เบิ่งทรงแล้ว
กว่าจะหาเห็นเพิ่นดำแล้วแล้วบ่ สิไปทางใดมื้อนี้มีธุระปะปัง
ข้อยสิไปซื้อข้าวสารแล้วก็สิไปธนาคารจักหน่อย
โอ้ เอามื้อนี้วันหยุด ธนาคารอยู่ไปทางไหน
เอ้า ธนาคารหยุดบ่มื้อนี้
มื้อนี้วัน
มื้อนี้วันหยังนี่
น่าจะเป็นอาทิตย์
เอ้า วันอาทิตย์ตัวนี้ โอ้ย ธนาคารบ่ได้ตัวนี้ โอ้ ธนาคารบ่ได้เว้ย
นอกจากอยู่ในห้างในเห้างเปิดอยู่นะมา
โอ้ บ่ได้ ข้อยสิไปสอบถามเขาว่านะ
ก็ต้อง
โอนเงินเข้าบัญชีเจ้าของแล้วเงินบ่เข้าแหม ข้อยงึดขนาด มันหายไปไส
เขาอาจจะพักผ่อนอยู่
เหรอ
เออ
โอ้
เขาอาจจะเหนื่อย เขาอาจจะหลงทางก็ได้ เหมือนนายโพธิสิไปนาวังเยี่ยมอะนะ
เขาอาจจะหลงทางอยู่เนาะ เอ้ย มันติดเสาร์อาทิตย์บ่เอ้ย โอนเงินบ่เข้านี่
แม่น
อาจสิไปพักเสาร์อาทิตย์จังซี่นะ
คือ <coughs> เงินเมืองไทย เมืองนอก เมืองนา ต่างประเทศ
เงินเมืองไทยเฮาเลย โอนอีกบัญชีหนึ่ง เข้าบัญชีหนึ่งจังซี่นะ
ธนาคารเดียวกัน
บ่แล้ว คนละธนาคาร
คนละธนาคาร โอ้ แสดงว่าเขาอยู่ในระหว่างการที่จะพูดคุยกันว่า เอ้ย เป็นจังไดเนาะ ในนั้นแนวนี้
สบายดีบ่ เออ อย่าเพิ่งเอาเข้าดอกเงินหั่นน่ะ ให้เขาโอนถิ่มไว้จังซั่นละ
ที่นายโอนไปอาจจะเป็น 75,400 กว่าล้านนี่ก็คงต้องรอซะก่อน
คงเอาไว้ก่อน อู้ สาธุพี่น้อง ขอให้ได้อีหลีเถอะ
สาธุ
72,000 กว่าล้านน่ะนะ 70 บาทหรือเปล่า
แสดงว่าจำไม่ถูกเลยเมื่อกี้เนี่ย พูดไปแล้วนะ
เออ
เราบอกว่า 74,200 กว่าล้าน
โอ้
อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดเราฝัน ส่วนมันจะได้หรือไม่ได้ ไม่รู้อีกละ
ครับผม จะได้ก็แล้วแต่
ธนาคารมันหยุดมื้อนี้เนี่ย แต่ว่าในห้างน่ะอาจจะมีอยู่นะ
โอ้ บ่ไปดอกถึงในห้าง เดี๋ยวปรึกษากันได้ยังกึมก่อน มันหยุดมื้ออื่นก่อนยังไปแล้ว
โอ้ เออ ลองไปปรึกษา ผบ. ผยบ. ก่อน
ฮะ แปลว่าหยัง แปลว่าหยัง
ผู้ใหญ่ที่สุดในบ้าน
โอ้ ผยบ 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 อะไรไม่รู้นะ แล้วท่านสิไปจักโมงนี่ จะได้นำดากไป
พอนั่นก็จะออกเดินทางไปนำหมู่นำฝูง
บ่
เฮ้ย เสียงหยัง
หมา บ่มีหยังนะ นก
โอ้ ทางนี้ก็ฮ้อง แปด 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 แปด
เดี๋ยวสิไปจักโมง ข้อยสิได้ออกมานำดากซั่นนะ ข้อยสิไปนำอยู่ แต่ว่าข้อยไปบ่ถืก
เออ ก็สิมีพี่น้องเข้าไปหลายคนอยู่นี่นำกันนี่
เออ เอาถ่าข้อยจักหน่อยเด้อ
ก็ไป
กินข้าว
ดำเนินการภารกิจให้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง
บ่ไปแล้ว มื้ออื่นเทื่อเดียวแล้ว เออ เดี๋ยวสิกลับไปอาบน้ำกินข้าว เดี๋ยวสิเตรียมตัวมาถ่าอยู่นี่ล่ะ
ก็กินข้าวก่อนจะไปอาบน้ำก็ได้ ไม่เป็นไร
โอเค
พอแล้วบ่
ถ่าหน่อยเด้อ เออ
พอแล้วบ่
พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวสิเมือแต่งตัวอาบน้ำ โอ้ สมุนหลายตัวนี้เนาะ นอนอักลอกอักลากอยู่ บรรยากาศล่าสุดก็ดีนะ เอฟซีทุกท่านนะ โอ้ น้ำเต็มสระนะพี่น้อง น้ำในคลองเต็มตลิ่ง โอเคนะ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทุกท่านสวัสดีครับ